สวัสดีครับ ผม ARTY DIY นะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับแบรนด์ MASARU นะครับ อีกเช่นเคย ตัวนี้นะครับเป็นไขควงคลัชไร้สายนะครับโมเดล SCDS-175 ครับ ตัวนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ขายดีจากแบรนด์ของ MASARU เลยนะฮะ เนื่องจากตัวนี้เป็นตัวที่ใช้งานง่ายมากๆ และแรงบิดสูงถึง 80 นิวตันเมตร ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ถ้าทุกคนยังจำกันได้เนี่ยผมเคยรีวิวไป 1 ตัว ตัวนั้นจะเป็นตัวรุ่นที่เป็นใช้แบตเตอรี่ทรง BL นะครับ ก็คือเป็นทรง MT หรือว่า Makita นั่นเอง แต่ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับที่ทาง MASARU ได้ทำมานะครับ เป็นซ็อกเก็ตแบบ DY ใช้แบตเตอรี่ Power Turbo แล้วนะครับ ตัวนี้ถือว่าเด่นมากๆ ผมก็เลยจะมาดูกันนะครับว่าตัวนี้จะแตกต่างกับตัวเก่ามากน้อยขนาดไหน เพราะตัวนี้ก็ได้ข่าวว่ามีการอัปเกรดหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ความเร็วรอบเนี่ยเขาเคลมเอาไว้สูงสุดถึง 3,000 RPM นะ แต่เอาจริง ๆ ผมว่าไม่น่าถึงนะครับ แรงบิด 80 นิวตันเมตรนะครับ หัวจับดอก1/4 นิ้ว หรือว่าหัว hex 6 เหลี่ยมนะฮะ ปรับแรงบิดได้ทั้งหมด 21 ระดับนั่นเองนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นด้านหลังกล่องของเขานะครับ เป็น functionality นะฮะ ประมาณนี้เลย เขาก็จะเขียนเอาไว้ประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีอินโฟกราฟิกแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนื่องจากเป็นไขควงคลัชนะครับ ก็จะใช้ในการเจาะไม้เจาะเหล็กได้ขันน็อตขันสกรูอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับ หรือว่าจะขันสกรูหลังคาพวกเมทัลชีตก็ถือว่าโอเค จะเน้นเป็นงานติดตั้งงานประกอบซะส่วนใหญ่นะครับ งานที่ต้องเน้นความละเอียดของตัวคลัชนั่นเองนะฮะ ตัวนี้ถามว่าเอาไปเจาะปูนได้ไหม ถ้าเอาไปเจาะปูนเนี่ยเนื่องจากไม่มีระบบกระแทก ถ้าเป็นพวกอิฐบล็อกอิฐมวลเบา แนะนำเป็นใช้ดอกคาร์ไบด์หกเหลี่ยมก็ยังสามารถเจาะได้อยู่นะครับ แต่ก็เอาจริง ๆ แล้วเลือกใช้ให้เหมาะกับงานดีกว่านะครับ ตัวนี้นะฮะแกะกล่องกระดาษฟูกออกไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทางกล่องเครื่องมือของทางแบรนด์เขานะครับ จะสังเกตได้เลยนะครับว่าตัวกล่องเครื่องมือก็มีการอัปเกรดเปลี่ยนมันใช้เป็นกล่องรุ่นนี้แล้วนะฮะ ตัวกล่องรุ่นนี้จุดเด่นของเขาคือสามารถนำมา stack ซ้อนกันได้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นกล่องแบบไซส์ S นะครับ ไม่ใช่ไซส์ M นะ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราจะนำมา stack ซ้อนกันต้องเป็นกล่องไซส์เดียวกันนะฮะ และการหิ้วของกล่องรุ่นนี้นะครับมันจะหิ้วได้ 2 แบบก็คือหิ้วแบบนี้นะฮะกับหิ้วแบบ suitcase กระเป๋าเดินทางหิ้วแบบอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งมันก็ดีนะฮะเป็นการหิ้วได้ทั้ง 2 ฝั่ง แล้วแต่ใครสะดวกหิ้วได้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อแกะกล่องออกมานะครับ อันดับแรกที่จะเจอก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ SCDS-175 ตัวนี้จะเป็น pattern เดียวกันเลยนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ภาษาไทยอ่านได้เข้าใจนะครับ มีอินโฟกราฟิกประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นใบลงทะเบียนรับประกันสินค้าออนไลน์นะครับ สามารถสแกน QR code ลงทะเบียนผ่าน Line OA ได้เลย ตัวนี้สินค้าจะรับประกันเป็นทั้งหมด 1 ปีแล้วนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นของแถมของเขานะครับ อันนี้คือให้มาแบบจุกๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหัวหกเหลี่ยมที่เป็นรูปแบบบล็อกต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวดอกไขควงต่างๆ ดอกสว่านในการเจาะไม้เจาะเหล็กนะ ก็ให้มาครบเลยนะถือว่าดีมากๆ แล้วตัวนี้นะครับก็จะเป็นทางแท่นชาร์จของเขานะครับ ตัวนี้จะเป็น 21 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ MASARU นะฮะ แน่นอนครับ อย่างที่ผมบอกแบตเตอรี่จะเป็นรุ่น Power Turbo นะครับ ตัวนี้ 2 แอมป์อาวนะฮะ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ รุ่น PTB 2020 นะครับ การเช็คสถานะจะเป็นหยดน้ำแบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับ และตัวนี้คือตัวเครื่องของเขานะครับ จะสังเกตไหมฮะ ตัวนี้ก็จะทำเป็น foam blocking เอาไว้แบบนี้สวยๆเลยนะ เอาละครับ และนี่ก็คือเป็นตัวเครื่องมือจากทางแบรนด์เขานะครับ ตัวนี้พลาสติกนะครับจะเป็น PA6 GF30 นะครับ แล้วก็ตัดสลับยาง TPE แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลวดลายประมาณนี้เลยนะ สวยๆเลยนะครับ โอเคเลย แล้วก็จะมีปั๊มลึกคำว่า brushless ตรงนี้นะครับบ่งบอกว่าเป็น brushless motor แล้วก็ยังมีคำว่า BL ตรงนี้ตอกย้ำว่าเป็น brushless เข้าอีกนะครับ ด้านล่างตัวนี้นะครับแผงวงจรนะครับมีรูระบายอากาศ 4 รูใหญ่ ๆ แบบนี้เลย แล้วปั๊มลึกคำว่า EC Motor นะครับแล้วก็จะเป็นลวดลาย texture ประมาณนี้ ตัวฐานแบตเตอรี่จะไม่ได้มียาง TPU มาล้อมรอบนะครับจะเป็นตัวพลาสติก PA6 เพียวๆเลยนะฮะด้านหลังใส่สายคล้องมือไม่ได้นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะมีคำว่า EC Motor เช่นกัน ฐานแบตเตอรี่แน่นอนครับตัวนี้เป็นรูปแบบขั้ว DY เรียบร้อยนะครับให้ตัวได้อันนี้คือดีมากๆเลยเห็นไหมให้ตัวได้ค่อนข้างเยอะผมชอบเลยนะ งานประกอบผมถือว่าโอเคนะ อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ครับ ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นฝาครอบตัวมอเตอร์ของเขามีปั๊มนูนคำว่า brushless นะครับเป็นพลาสติก PA6 GF30 นะครับแล้วก็น็อตฝาครอบเครื่องจะเป็นตัวหัว Torx T10 ตัวสวิตช์นะครับกดดีเลยนะ อันนี้ถือว่าน้ำหนักดีครับไม่แข็งไม่อ่อนกำลังดีสวยๆเลย การปรับซ้ายขวาทำได้ดีครับแล้วก็การล็อกสวิตช์โอเคอยู่นะ แล้วก็ความถนัดในการจับนะครับตัวนี้ผมถือว่าโอเคนะ ในการ handle เครื่องของเขาเนี่ยผมถือว่าโอเคเลย จุดเด่นน้ำหนักมันเบาแล้วนะครับน้ำหนักตัวเปล่าเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 700 กรัม นิดๆไม่น่าเกินนี้นะ ถือว่าโอเคครับทำงานได้ดีเลย ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับงานติดตั้งงานประกอบผมว่าใช้ดีนะ ขึ้นที่สูงเนี่ยสบายครับ ยิ่งจับคู่กับแบตเตอรี่ 2 mAh ที่เป็น power turbo ของเขาเนี่ยผมว่ายังไงเนี่ยสบายมากๆ ด้านบนตรงนี้ด้านหน้าครับเป็นหัวจับดอกแบบหกเหลี่ยม 6.35 มิลหรือว่าหัว hex นั่นเองนะครับไม่ใช่สวมเร็วนะ ดึงใส่ดึงปลดครับประมาณนี้เลยเนี่ยดึงอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับโลโก้แบรนด์ของเขาจะเป็นปั๊มนูนคำว่ามาซารุทำสีขาวมาตามสไตล์แบรนด์ของเขาสวยๆเลยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นยาง TPE นะครับเอาไว้เป็น texture เป็นกิมมิกนะสีดำที่ทุกท่านเห็นจะเป็นยาง TPE ทั้งหมดครับด้านบนเป็นตัวปรับเกียร์นะเกียร์1เกียร์2ถือว่าปรับง่ายครับ ไม่แข็งเลยใช้ดี อีกด้านหนึ่งจะเป็น nameplate ของเขานะครับ แล้วก็มี serial number ในการลงทะเบียนรับประกันครับ ส่วนเรื่องการระบายอากาศความร้อนนะ 1 จุดใหญ่ๆ แล้วก็ตรงนี้เป็น 3 จุดด้านข้าง ด้านบนรูใหญ่ๆ ตรงนี้เลยครับ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเหมือนกันนะ การระบายอากาศ การระบายความร้อนของเขาถือว่าทำได้ดีนะ เท่าที่ผมได้ลองใช้นะครับ ไม่ค่อยมีอาการ overheat ให้เห็นนะ ยกเว้นจะเอาไปดันสกรูยาวๆมากๆต่อเนื่องเนี่ยอาจจะมีอาการอุ่นๆที่ตูดมอเตอร์ให้เห็นบ้างนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นนัยยะสำคัญจนถึงมอเตอร์ตัดนะครับ ถือว่าใช้งานได้ แล้วก็ตัวนี้ครับจะมีอยู่ 2 โหมดนะครับ ก็คือโหมดเจาะธรรมดาก็คือเป็นโหมดแรงบิดขันตรงกับโหมดคลัตช์จะให้สังเกตตรงนี้ก่อนนะ texture ในการปรับตรงคลัตช์ของเขาเนี่ยเขาจะทำเป็นแบบนี้มาเลยนะครับ ซึ่งแบบนี้ผมบอกเลยมันดีนะ มันทำให้เราเนี่ยมันมี traction ในการยึดเกาะตัวมือของเรากับ grip นะ มันทำให้เราการปรับคลัตช์เนี่ยไม่ค่อยว่าวนะฮะ เนี่ยประมาณนี้เลย ปรับง่ายด้วย อันนี้จากความรู้สึกส่วนตัวนะผมว่าปรับง่ายกว่าตัวรุ่นเก่านะตัวรุ่นเก่าที่เป็นตัวแบตเตอรี่ BL อ่ะรู้สึกมันจะแข็งนะครับแต่อันนี้จะนิ่มอันนี้ก็จะเป็นโหมดเจาะตรงนะครับคลัชก็จะมีให้เล่นทั้งหมด21ระดับเลยนะตัวนี้ก็ถือว่าละเอียดมากๆครับ พูดง่ายๆว่าตัวนี้มันคือไขควงคลัชที่เน้นสำหรับงานละเอียดงานติดตั้งงานเล็กๆอยู่แล้วนะฮะเลยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงในเรื่องความละเอียดของเขาและด้านหน้าตัวนี้จะเป็นไฟ LED 1 ดวงนะครับตรงจุดนี้นะความสว่างยังไม่แน่ใจยังไม่ได้ test เหมือนกันนะในตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวเรามาลองใส่แบตดูกันเลยครับ เป็นไงพอใส่ไปแล้วสวยงามเข้ารูปเลยนะดูเข้าธีมกันมากเลยนะครับ Power Turbo ในเรื่องไฟผมมองว่าไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะพูดกันตรงๆนะครับไม่อวยไม่บิดเบือนผมว่าไม่ค่อยสว่าง ลองปิดไฟดูก็ได้ครับเนี่ยเห็นไหม ผมถือว่ามันแค่พอมองเห็นนะ ต้องเอาไปใกล้ๆชิ้นงานนะครับถึงจะมองเห็นถ้าระยะห่างออกมาหน่อยเนี่ยจะเริ่มไม่ค่อยสว่างแล้วเริ่มสลัวแล้วนะประมาณนี้ครับแต่จุดเด่นเลยนะในเรื่องของเสียงเฟืองของเขาอันนี้ยอมรับเลยครับว่าโคตรนุ่ม มีเป็นระบบ soft start ด้วยนะครับหมายถึงว่าเรากดครั้งแรกเนี่ยมันจะ รอบอยู่ประมาณนี้แต่พอเรากดค้างนะมันจะแบบวืดวืด เห็นไหมประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม โอเคลองดูสวิตช์นะว่ากดได้ประมาณกี่ระดับนะครับสำหรับตัวใหม่ตัวนี้นะ ประมาณ5ระดับนะครับที่ไล่สวิตช์ได้นะ ก็ถือว่าโอเคครับด้านล่างตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับจะเป็นไฟบอก indicator แบตเตอรี่นะครับ3ขีดก็คือเต็ม2ขีดก็เหลือประมาณ 50% นะครับเหลือ1ขีดเตรียมชาร์จแต่ส่วนใหญ่จะไม่เหลือ1ขีดให้เห็นนะเหลือประมาณ2ขีดปุ๊บก็ปืดแบตหมดไปเลยนะประมาณนั้นเองครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของเครื่องมือแนวนี้อยู่แล้วไม่ต้องตกใจไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาวัดรอบกันสักหน่อยนะครับมาฮะเดี๋ยวเรามาวัดรอบที่เกียร์1ของเขาก่อนเลยนะครับตัวนี้ว่าจะได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เกียร์1นะครับทำไปได้ 412.7 RPM นะครับก็จะอยู่ใน range ประมาณนี้นะครับตรงนี้จริงๆเกียร์1เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเคลมกันประมาณ 450-500 นะครับ RPM โดยส่วนใหญ่นะครับส่วนเกียร์2นะอันนี้ทางแบรนด์เคลมเอาไว้หน้ากล่อง 3,000 RPM ผมบอกเลยนะครับจากประสบการณ์ที่ใช้มายังไงมันก็ไม่ได้ถึงนะครับจะอยู่ที่เขาเคลมกันหลักๆเลยนะถ้าเป็นประมาณนี้นะจะไม่เกิน 1,500 รอบนะฮะถ้าตัว top หน่อยดีๆหน่อยก็จะไม่เกิน 2,000 รอบนะแต่ส่วนใหญ่ถ้าประมาณ 2,000 เนี่ยมันจะอยู่ในพวก3ระบบที่ประมาณสัก150 นิวตันเมตรขึ้นไปนะอันเนี้ยผมให้รอบเคลมจริงๆไม่เกิน 1,500 วัดจริงตัวนี้นะให้เดานะผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ 1,300 1,400 โดยประมาณนะครับลองดู รอบจะนิ่งอยู่ที่ 1,383 RPM นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะทำไมผมถึงกล้าบอกว่าตรงนี้มันไม่น่าเกิน 1,500 เพราะว่าจากประสบการณ์การใช้งานรูปแบบนี้นะครับแล้วก็จาก pattern ที่มาจากโรงงานแนวๆนี้นะมันจะอยู่ไม่เกิน 1,500 ครับตัวไหนดีๆหน่อยก็จะได้แต่ 1,500 นะครับแต่ไม่เคยถึง 1,500 นะยกเว้นบางแบรนด์ที่ ทำระบบมาดีจริงๆนะก็จะแตะ 1,500 นะครับโดยประมาณนะถ้าเอามา 3,000 เนี่ยผมว่ายังไงก็ไม่ถึงครับนะเดี๋ยวเรามาทดสอบระบบคลัตช์กันนะครับโดยผมจะเริ่มที่เบอร์ 5 เบอร์ 10 เบอร์ 15 และเบอร์ 21 ตามลำดับนะครับโดยจะทดสอบที่เกียร์ 2 ก่อนแล้วก็ตามด้วยเกียร์ 1 นะฮะลองดูความละเอียดของคลัตช์เขาหน่อยว่าแตกต่างจากตัวเก่าบ้างน้อยแค่ไหนนะครับคลัตช์เบอร์ 5 ที่เกียร์ 2 ครับ โอเคละเอียดดีเลยคลัตช์เบอร์ 10 ที่เกียร์ 2 ครับ โอเคคลัตช์เบอร์ 15 นะครับที่เกียร์ 2 นะครับ และสุดท้ายคลัตช์เบอร์ 21 ที่เกียร์ 2 นะครับ โอเคแล้วต่อไปผมจะสับมาที่เกียร์ 1 แล้วนะครับ จะเริ่มที่เบอร์ 5 ก่อนนะครับคลัตช์ โอ้ดูละเอียดดีนะคลัตช์เบอร์ 10 ที่เกียร์ 1 ครับ คลัตช์เบอร์ 15 ที่เกียร์ 1 ครับ โอเคแล้วสุดท้ายเบอร์ 21 ที่เกียร์ 1 นะครับ โอเคผ่านไปทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับระบบคลัตช์ของทางมาซารุตัวนี้นะฮะเดี๋ยวลองมาดูกันครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าตัวคลัตช์ทำงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยฝั่งนี้นะครับจะเป็นเบอร์ 5 เบอร์ 10 เบอร์ 15 และเบอร์ 21 นะครับเบอร์ 5 นะครับทั้งเกียร์ 1 และเกียร์ 2 ผมถือว่าเสมอกันไม่ได้แตกต่างกันนะครับในมุมกล้องอาจจะมองแล้วดูอาจจะเป็นเพี้ยนนิดนึงแต่ด้วยตาเปล่าแล้วก็ระดับระนาบของผมเนี่ยมันจะเท่ากันเลยนะฮะส่วนในเรื่องของคลัตช์ที่เบอร์ 10 นะครับทั้งเกียร์ 1 และเกียร์ 2 มีความแตกต่างพอสมควรครับเกียร์ 2 เนี่ยจะมีความละเอียดมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับส่วนด้านหลังที่เป็นเกียร์ 1 เนี่ยมันก็จะลงได้มากกว่าเลยนะครับตัวนี้นี่นะฮะก็จะลงได้มากกว่าพอสมควรอยู่เหมือนกันแล้วถัดมาที่ตรงนี้นะครับคลัตช์เบอร์ 15 จะสังเกตได้เหมือนกันนะครับว่าเกียร์ 2 เนี่ยก็ยังมีความละเอียดมากกว่าตามสไตล์ด้วยแรงบิดที่มันน้อยกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับส่วนด้านหลังที่เป็นเกียร์ 1 เนี่ยนะฮะจะสังเกตดูจะลงได้มากกว่านิดนึงเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้ครับเบอร์ 21 เบอร์สุดท้ายนะครับที่เกียร์ 2 นะครับรู้สึกว่าจะลงได้มากกว่าตัวเกียร์ 1 นะตรงจุดนี้อาจจะเป็นด้วยความอ่อนแข็งของไม้ช่วงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าขอบตรงนี้ไม้อาจจะมีความอ่อนแข็งไม่เท่ากันนะแต่โดยรวมแล้วผมลองดันดูมันก็ไม่ลงนะครับประมาณนี้เลยสำหรับตัวเบอร์ 21 นะแต่โดยรวมผมถือว่ามีความละเอียดทั้งคู่ทั้งเกียร์ 1 และเกียร์ 2 นะครับทุกเบอร์เลยนะฮะก็จะสังเกตดูได้ว่าเบอร์ 21 นะสกรูที่เป็น diameter 5 มิลลิเมตรยาว 6 นิ้วของผมเนี่ยยังไม่จมเกลียวนะครับเนี่ยเกลียวยังเหลืออีกเยอะเลยนะนั่นหมายความว่าสกรูเนี่ยลงไปได้ประมาณแค่เกือบครึ่งหนึ่งของสกรูทั้งหมดนะครับจะไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำเพราะว่าตัวเกลียวเนี่ยมันจะสั้นกว่านะเผื่อไม่เห็นภาพนะครับจะให้ดูประมาณนี้นะตัวเกลียวจะอยู่ประมาณนี้แล้วตัวสกรูที่มันไม่มีเกลียวจะยาวกว่านะแต่ตรงนี้มันลงไปยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมถือว่าตัวมาซารุตัวนี้นะครับที่เป็นรุ่น SCDS-175 175 มีความละเอียดมากเหมาะสำหรับงานติดตั้งเลย โดยเฉพาะถ้าเราใช้ที่เกียร์2นะและปรับคลัตช์แค่เบอร์1เบอร์2เนี่ยผมบอกเลยสกรูตัวเล็กๆเนี่ยเอาอยู่สวยๆเลยนะครับต่อไปเราจะมาลองเรื่องแรงบิดกันนะครับโดยผมจะปรับไปที่โหมดเจาะนะครับจะลองเกียร์2ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยตามด้วยเกียร์1สกรูเป็นตัวเดิมนะครับ diameter 5มิลลิเมตรยาว6นิ้วลองดูนะครับว่าเกียร์2และเกียร์1จะลงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นแนวเดียวกันเลยนะครับตรงนี้นะก็คือถ้ามันแข็งก็ให้มันแข็งเหมือนกันทั้งคู่ประมาณนี้ครับเกียร์2โหมดเจาะครับมา1 2โอเคตัดนะครับ โอเคไม่ลงละปรับมาที่เกียร์1นะครับโหมดเจาะนะ80 นิวตันเมตรที่เคลมนะลองดูนะลงได้ไหมได้เท่าไหร่ยังไงนะครับ1 2มิดครับเยี่ยมโอ้แรงบิดไม่ธรรมดานะสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเท่าตัวเดิมนะตัวเดิมมันก็ลงได้มิดเหมือนกันนะครับสำหรับเกียร์1แต่ตัวเดิมผมรู้สึกว่าเกียร์1เนี่ยมันจะลงช้ากว่านี้นิดนึงเท่าที่ความรู้สึกที่ผมจำได้นะตัวนี้จะลงได้ไวกว่านะครับเนื่องจากตัวนี้มันเป็นแบตเตอรี่ power turbo ด้วยนะมันเลยทำให้การทำงานของตัวแบตเตอรี่แล้วก็ตัวมอเตอร์ของเขาเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ไม่น่าแปลกใจตัวนี้ถือว่าแรงบิดยังดีอยู่ครับ ผมใส่เป็นดอกเจาะเหล็กแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นดอกแบบหกเหลี่ยมสามารถใส่ได้แบบสบายๆเลยเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับว่าการเจาะเขาจะมีปัญหาอะไรไหมโดยปรับไปที่เกียร์2โหมดเจาะครับรอบของเขาเนี่ยที่วัดจริงได้ประมาณ 1,300 กว่าเกือบ 1,400 เนี่ยผมว่าก็ไม่น่าใช่ปัญหาสำหรับการเจาะนะลองดูครับเป็นเหล็กกล่องนะครับหนา 1.5 มิลลิเมตรเหล็กมอกนะครับตัวนี้ สบายนะครับ โอเคเลยเจาะได้อยู่ไม่มีปัญหา สบายสบาย โอเคเลยนะครับเยี่ยมนะก็ในเรื่องของรอบการใช้งานที่ประมาณ 1,300 กว่าถึง 1,400 เนี่ยสำหรับโหมดเจาะนะครับผมมองว่าไม่ได้มีปัญหายังสามารถเจาะได้ถึงแม้รอบอาจจะไม่ได้จัดจ้านมากนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้เกิน 1,500 เนี่ยเวลาในการเจาะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับแต่เท่าที่ผมได้ลองใช้มา 1,300 กว่าเนี่ยก็เพียงพอนะใช้ได้สบายๆครับแต่ถ้าใครอยากเอาไปเจาะพวกอิฐบล็อกนะอิฐมวลเบาหรือว่าจะเป็นอิฐบล็อกธรรมดาในการฝังพุกนะก็ใช้เป็นตัวพวกดอกคาร์บายก็ยังสามารถใช้ได้ครับแต่ก็ไม่ได้แนะนำนะก็ใช้ให้มันตรงจุดมีโหมดกระแทกจะดีกว่านะครับโอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันเอาละฮะเดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดนึงนะครับสำหรับตัว MASARU ไขควงคลัชไร้สายแรงบิดสูง 80 นิวตันรุ่น SCDS-175 ตัวนี้นะครับตัวนี้บอกเลยนะถ้าใช้ในงานติดตั้งงานขันสกรูต่างๆตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับเพราะว่าตัวนี้คลัชเขาค่อนข้างละเอียดเลยนะแล้วก็ยังมีให้ปรับได้ถึง 21 ระดับนะครับเพราะฉะนั้นเลือกใช้ตามความเหมาะสมต่อหน้างานที่ต้องการความละเอียดได้เลยนะครับช่างฝ้าช่างไฟช่างเฟอร์นิเจอร์ต้องไม่พลาดสำหรับตัวนี้นะฮะใช้งานง่ายตัวนี้ไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็น้ำหนักเบานะครับพกพาสะดวกเลยนะครับแล้วตัวนี้นะฮะก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับว่ารุ่นที่อัปเกรดใหม่ใช้แบตเตอรี่ Power Turbo นะผมรู้สึกว่ามีความแรงมากกว่าตัวรุ่นแรกที่ใช้แบตเตอรี่ทรง BL อีกนะครับตัวนี้ถือว่าดีเลยของแถมก็มีให้ครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกสว่านดอกไขควงตัวหัวบล็อกต่างๆเขาก็ยังให้มาอย่างครบครันเลยทีเดียวนะตัวนี้ตอบโจทย์มากๆครับสำหรับคนที่ต้องการงานละเอียดแล้วเรื่องราคาผมบอกเลยตัวนี้ไม่แพงนะอุปกรณ์ครบชุดอย่างที่ท่านเห็นนะครับชุดแบตเตอรี่ 1 ก้อนนะครับราคาจะอยู่ประมาณ 1,014 บาทเท่านั้นเองครับแต่ถ้าเป็นชุดแบตเตอรี่ 2 ก้อนนะฮะราคาจะอยู่แค่เพียง 1,186 บาทเท่านั้นเองนี่ประมาณนี้เลยนะครับนี่1014 บาท 1 ก้อน และ 1186 บาท 2 ก้อน ที่สำคัญถ้าคุณลง VIP นะคุณได้ราคา 1054 เลยนะ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวผมจะลงพิกัดการสั่งซื้อนะครับไว้ที่ใต้รายละเอียดคลิปนะหรือว่าสั่งซื้อได้ที่ YouTube X Shopee ของผมก็ได้นะครับก็คลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมและกดติดตามกันใครที่ชอบงานขันงานสกรูละเอียดละเอียดต้องไม่พลาดตัวนี้แน่นอนครับสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ